สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ทุกคนมินก็จะมาเล่นเกม เก้าสิบเก้า คืนในป่า อี พี สี่ ค่ะทุกคนก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้มินด้วยนะคะทุกคน ไปดูกันเลยเดี๋ยวมารับเพชรกัน โอเคนะคะทุกคน เข้ากับใครเดี๋ยวกับเพื่อนเนาะ คือเพื่อนยังไม่สร้างเลย อ่ะ ไม่เอาไม่อยาก กระโดดแบบว่ากระโดดแบบว่าให้เพื่อนเข้ามาด้วยอะไรเงี้ยอาจะมีสองคนจริงๆใช่ปะเนี่ย เพื่อนอย่าออกนะ มีสองคนจริงๆค่ะทุกคน แต่ไม่เป็นไรสองคนก็ไม่เป็นไรเนาะก็เล่นได้อยู่ดีค่ะ วันนี้มินจะถ่ายสักประมาณ เอ่อ ถ่ายสักประมาณหกนาทีอ่ะจะจะครบสองวันปะ อันนี้หัวแต่แบบเริ่มเกมอ่ะก็แบบปาไปหนึ่งนาทีกว่าแล้วไปหาฟันต้นไม้นะคะ เออมินจะถ่ายประมาณห้านาทีนะทุกคน ห้านาทีกว่า โอเคนะทุกคนวันนี้อาจจะถ่ายสั้นนิดนึงนะ ปกติถ่ายเจ็ดนาทีกว่าแปดนาทีกว่าใช่ไหมอันนี้ถ่ายห้านาทีกว่า วิวันนี้ไม่เปิดว่ะ โอ้ยไม่พอ ปลูกต่อเลยจ้า หาบ้านแบบ บ้านตรงไหนนะที่แบบไปเอาไฟ ไฟฉายไหม นี่ไงนะ โอ้อยู่ไกลมากไม่ไปอ่ะ บุ๋ม ไม่มีของอะไรมาขาย สร้างไอเทม ไม่มีอะไรเลยตอนเนี้ย นี่ ทดสอบทรายเอาเพื่อนไปแล้ว ตาย เพิ่มเลือดนิดนึง ไม่นิดแล้วแหละ อ่าฮะ ไม่นิดแล้วแหละทุกคน น้องกระตุยจะไปไหนจ๊ะ หา ก็เดินไปได้ไงอะทุกคน ดูดิ ยังไม่ครบวันเลยอะแบบว่าสามนาทีกว่าแล้วเนี่ย น่าจะใกล้ค่ำแล้วนะ กลางคืนน่าจะใกล้มาแล้ว ฮะ กระต่ายมันอยู่นี่ได้ไงก่อน นี่ไงจริงๆด้วย กลางคืนจะมาแล้ว โอ้ย ตอนเดียว ไปหาต้นไม้ค่ะทุกคน ไม่ไปหา ไปหาไม้ค่ะ เพราะว่าไฟแบบไม่มีละ รีบเลย ฮะ ฮะ อีโออีก จะบอกว่ามืดมากเลยค่ะ เพื่อนไม่ออกไปอะ โอ้ my god ทุกคนเห็นมันที่มินเห็นใช่ปะ ทุกคนเห็นมันที่มินเห็นใช่ไหมคะ แบบว่าก็คือยังไม่ครบสองวันเลย ตอนนี้คือแบบห้านาทีหกแล้วเนี่ย ห้านาทีหกวิละ ซึ่งแบบว่ามันยังไม่ครบเลยนะ คือมันยังไม่ถึงวันที่สองเลยตอนเนี้ย ยังค่ำอยู่เลย รีบเลย วิ่งเลยค่ะทุกคน อุ๊ย สามนาทีแปดสิบ เอ้ย สาม ห้านาทีสี่สิบหกแล้วเนี่ย แพ้เสียงในหัวเวอร์ มินคิดว่ามันน่าจะไม่ห้านาทีแล้วแหละทุกคน มันน่าจะปาไปหกนาทีกว่าเลยนะ จริงๆ สรุปก็คลิปยาวเหมือนเดิม คือมินไม่ค่อยอยากให้ยาวมากนะ นี่เช้าแล้วดีเลย เฮ้ยเขาต้องการอะไรอะเท้ากระต่ายไม่มีหรอก โอเคนะคะทุกคนถ้าอย่างนั้นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้มินด้วยนะคะทุกคน bye bye สรุปหกนาทียี่สิบสองปกติปกติสรุปหกนาที ยี่สิบแปดอ่ะ สามสิบ